ศูนย์ ละครสั้น เรื่อง คุณแม่มีน้อง ไปรับชมกันเลย ลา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  พี่ได้ยินเสียง อะไรไหมอ่ะ ได้ยินสิ แม่ทำอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ ไปดูกันเถอะ ลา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  แม่ทำอะไรอ่ะ นี่ลูกเอาไปก่อนแม่ถ่ายติ๊กต็อกอยู่ อ้าวหนูถ่ายบ้างสิ ไม่ได้ โหแม่อะ หาอะไรกินก็ได้ แม่ อะไรเหรอลูก เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ฉันไปหยิบน้ำแข็ง อ้า โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าเก้าเอ้ย หนึ่งแปดแปดอุ้ย หนึ่งหกหกเก้าเอ้ยถูกแล้ว โทรหาก่อน ฮัลโหลครับคุณหมอ ฮัลโหลครับมีอะไรให้ช่วยครับ พอดีแม่ผม จะคลอดลูกอะครับ มาด่วนเลยนะครับที่บ้านเลขที่บาบาบาทับบาบาบา ซอยตลาดภูสี่นะครับ และหลังคาบ้านสีเขียวเข้มนะครับที่มีโซฟาเขียวและจักรยานเด็กอยู่สองคันนะครับ อยู่ตรงข้าม สถานีตำรวจนะครับ รีบมาด่วนเลยนะครับ โอเคครับ เออ มีงานด่วน ต้องรีบไปแล้ว วีวอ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 เอาอยู่แค่นี้เอง วีวอวีวอวีวอ วีวอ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  วีวอวีวอวีปิด เออ หมอมาแล้วครับ นี่ใช่ไหม โอ้ no เอายังถ่ายอยู่เลย ถ่ายติดหมอไหม มาครับ
ช่วยแม่ด้วยนะคะ
โอ้ยผิดคน
แม่หลับไปแล้วว่า
ใครจะมากับแม่ของเธอ
หนู
โอเค แล้วเธอไปไหม
ไปครับ
โอเค ไป โอ้ ไปกันเลยครับ ไป ไปกันครับ
แม่นั่งหน้าเหรอ
ก็ให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนครับ เพราะว่า เข็มขัดมันเสียครับตรงนั้น เข็มขัดมันขาดครับ
พี่เคยนั่งรถพยาบาลไหมอะ
ไม่เคยนะ
โอ้ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ Why
โอ้ยต้องอุ้มมา
ลงมาครับ เปิดประตูไม่เป็นหรอครับ รถพยาบาล
นมบาล
แอร์เหม็นมากค่ะ ไปกันครับ ตอนนี้ปลอดภัยหายห่วงแน่เลยครับ ถึงมือหมอแล้ว หมอสมัยนี้เก่งแน่ครับ มาเร็วๆสิครับ อยากเห็นไหม ไปนั่งสิครับ ไป เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวพอหมอออกมา ไม่กี่ชั่วโมง ก็จะได้เห็นน้องแล้ว นี่พยาบาลสมหญิง ว่าไงจ๊ะคุณหมอสมภัย อุ๊ย ผมไม่ได้ซื่อสมภัย ผมซื่อ สมศักดิ์ อ๋อ สมศักดิ์ลืมไป คนในวงการนี้มีแต่คนที่สม สมศรี สมศักดิ์ สมหมาย สมภัย สมศรี สมหญิง
สมชาย
โอ้พอ แล้ว อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ไปห้องเลย ห้องสอง ในห้องสอง โอ้ ฉันต้องทำการผ่าตัดเองวันเนี้ยทำไม่เป็น อ๋อ พอเป็นอยู่ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ พึบ โอเคครับ ค่อยๆนะ ตอนนี้ผมยังไม่เริ่มกรีดเลยครับ ตอนนี้ เออ ยังไม่เริ่มใส่ยาชาเลยครับด้วย เห็นแล้วครับ สักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้แล้วครับ อ่ะไม่ตื่น เพราะว่าหมอฉีดยาชาเยอะเกิน ยาสลบ อ่ะนาฬิกา นี่สมหญิง ไงจ๊ะ นาฬิกาปลุกดังๆหน่อย โอเค อ่ะเอาเพลงอะไรอากูก็ได้ โอเค โอเคเริ่ม ปิงปิงปิง อากู ใส่ยางตับหมูกินกับใส่ยาง อากู ใส่ยาง การิกามา วดหาโอ้ยอะไรเนี่ย แหว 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 อืมเกิดมาแล้วเหรอ แม่นั่งก่อนได้เลยครับ ค่ะ
ลูกของฉันล่ะ
อืม อยู่ในนั้นคุณหมอช่วยเอา อะไรนะเออมึน เออไอผ้าอะไรสักอย่างค่ะหลบหน่อย อ๋อ สักครู่นะครับ ฉันจะได้เห็นหน้าลูกของฉันสักที อุ๊ยน่ารักเชียว นี่ลูกฉันจริงๆใช่ไหมคะหมอไม่มีใครมาสับเปลี่ยนใช่ไหม ใช่ครับ หน้าตาไม่เหมือนฉันเลยแต่สีตาเหมือนฉันอยู่นะคะ เดี๋ยว
อุ้ม
เดี๋ยวผมนะครับจะไปเรียกแขกเชิญมานะครับ
ญาติ
ทีนี้ก็รอมันหลายชั่วโมงละแม่เป็นไงบ้างอะ ไม่รู้เหมือนกันนะสิ ขอเชิญญาติ ญาติของนางสาว Sakura School Simulator เชิญครับ อ้าวเด็กทั้งสองคนนี้นี่เอง
แม่หนูอยู่ห้องไหนคะ
อยู่ห้องนี้เลย มาแล้วนี่
โอ้ยน้อง
นี่ครับ
น่ารัก
น่ารักจัง นี่นะครับ ทำไมสีตาไม่เหมือนฉันเลยแต่ดูไกลๆก็เหมือนแต่ดูใกล้ๆสีเหลืองชัดๆอ๋อ ฉันจำได้ละ พ่อของ เออแฟนของฉันตาสีเหลืองน่าจะได้มาจากคนนั้น ลองอุ้มไหมครับ ถือดีๆนะไม่งั้นถ้าหล่นน้องอาจจะตุยเย่ได้นะครับ อะไรของเธอเนี่ยโมเดล
หนูอยากนั่งตักแม่
ทุกคน เดี๋ยวดิฉันขอไปดูน้องก่อนนะ
ไปเล่นกับน้อง
ถ้างั้น ก็ ลากันไปก่อนนะทุกคน เอามานี่โมเดลเดี๋ยวปิดช่องให้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ Wawa ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บมา